สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับวันนี้มา แนะนำหัวที่ทางร้านอยากนำเสนอนะครับนี่คือ Isuzu Rocky นะครับทางร้านเรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ หัวนะครับณตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหัวรุ่นตำนานนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหัว custom จากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับใครอยากได้ Isuzu Rocky custom ต้องบอกว่าภายในสุดแจ่มนะครับยังพอมีให้เลือกนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ภายในเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะครับก็เป็นอีกหัวหนึ่งที่ทางร้านเรานะครับพยายามสต็อกให้กับลูกค้าให้มากที่สุดเพราะว่า มันจะต้องมีวันที่ไม่มีของแล้วนะครับและจะหายากและราคาสูงขึ้นไปทุกๆวันนะครับเนื่องจากเป็นที่นิยมและต้องการนะครับ เราถ่ายภายในให้ชมกันนะครับผม สำหรับใครมอง Isuzu Rocky นะครับเข้าขั้นคลาสสิกสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่สร้างชื่อให้กับค่ายนะครับ ปัจจุบันยังมีผู้ใช้งานอีกเพียบเลยนะครับสำหรับ Isuzu Rocky นะครับ หัวญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ ลองดูครับเรามีให้เลือกชมมากมายนะครับ มาสัมผัสตัวจริงได้ที่หน้าร้านนะครับหรือจะสั่งออนไลน์ให้เราส่งรูปภายในให้ดูก็ทัก inbox เข้ามานะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับพร้อมบริการทุกท่านนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ